สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Moy Gaming อีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วกับการรีวิวตำนานนะฮะของเกม PES Mobile 2021 นะฮะนี่คือ Pep Guadiola นะครับตำนาน Legend Player นะฮะตัวแรกของเกมนะครับตำแหน่ง DMF นะฮะตำนานจากบาเซโลนานั่นเองนะฮะซึ่ง Pep Guadiola ตัวนี้มาในเวอร์ชั่นของอายุ น้อยนะครับ ผมยังเต็มหัวอยู่เลยนะฮะยังไม่หัวล้าน <laughs> ก็เป็นตัวแรกของ Guardiola นะฮะ นี่ครับเวอร์ชันนี้อายุ 25 ปีนะฮะ สูง 181 นะครับ ถนัดเท้าขวานะฮะ play close จัดว่าต่ำเลยนะฮะ อยู่ที่ 32 เท่านั้นเอง เวลอยู่ที่ 31 เวลนะครับผม แม่ก็ยังหนุ่มยังแน่นนะฮะ มาดูพื้นที่การเล่นของเป๊ปนะฮะ ก็อยู่ตรงกลางสนามนะครับตำแหน่ง DMF ก็คืออยู่หน้ากองหลังนั่นเองนะฮะ ก็พื้นที่จะค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับ ซึ่งนี่ฮะดู attacking style นะครับ เน้นไปทาง position game นะฮะ เน้นการต่อบอลนะ ไม่ใช่ counter attack นะครับ การขึ้นเกมนะฮะ เน้นบอลสั้นเป็นหลักนะครับ ตัวนี้บอลยาวมีครับ แต่ไม่ดีมากนะฮะ เน้นต่อบอลสั้นนะครับ ตามสไตล์ของนักเตะเลยนะครับ attacking area นะฮะ ก็คือเน้นส่งบอลไปทางด้านข้างครับ ไม่เน้นเจาะตรงกลางนั่นเองนะฮะ เหมาะกับการเล่น DMF ซึ่งเป็นตำแหน่งแบบกองกลางตัวเดียวนะฮะ ไม่ควรจะเล่นแบบกองDMF ยืนตัวเดียวนั่นเองไม่เหมาะนะครับ Defense Style ก็เป็นแบบ front line นั่นเองนะฮะ อยู่ในตำแหน่งนะครับ เป็นลายของกองหลังนะฮะ Pressing เป็นแบบ aggressive นั่นเอง แต่ไม่เต็ม 99 นะ คราวนี้มาดูค่าพลังต่างๆของ Pep Guadiola นะครับเวอร์ชันนี้ว่าเป็นยังไงเก่งขนาดไหนนะฮะ นี่ครับ มาดูค่าพลังเกมบุกนะฮะ 85 เท่านั้นเองนะครับ ball control 93 ครับ dribbling การเลี้ยงบอล 83 จัดว่าน้อยนะ ถือว่าเป็นตำแหน่ง DMF ที่มีค่าเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ แต่ส่งสั้นฮะดูฮะส่งสั้น 95 ส่งยาว 92 ครับ เป็น DMF ที่มีลูกส่งค่อนข้างแม่นนะ พอๆกับพวก CMF MF เลยนะฮะค่า finishing 82 ครับ ลูกโหม่ง 78 play ครับ set piece นั่นเองนะฮะ 87 ครับ ค่า curve 84 น้อยนะฮะ speed 78 อัตราเร่ง 79 โอ้บอกเลยว่าความเร็วไม่ใช่จุดเด่นของ Pep Guadiola แน่นอนนะครับKicking power นะฮะแต่แรง 90 กับโดด 75 นะฮะ แล้วก็ความแข็งแกร่ง 78 นะ โอ้ความคล่องตัว 72 บอกเลยว่าเป็น DMF ที่มีความแข็งแกร่งต่ำนะฮะ ไม่เหมาะการเอาไปเบียดนะครับ ค่าความฟิตนะฮะ stamina อยู่ที่ 89 ครับ ท้ายเกมหมดแรงแน่นอน ค่าเกมรับฮะจะว่าต่ำเหมือนกันนะ ค่าเกมรับ 74 การแย่งบอล 75 โอ้ค่า pressing 80 เป็น DMF ที่ไม่มีจุดเด่นในการแย่งบอลนั่นเองนะฮะ จากที่ดูนะครับจุดเด่นของ Pep Guadiola เวอร์ชันแรกนี้นะฮะ เหมาะกับการเป็นคล้ายๆเปียโลฮะ เป็นมิดฟิลด์ตัวจ่ายบอลในแนวลึกอย่างนั้นเองนะครับ ก็นี่ฮะ เท้าทางซ้ายนะครับ 3 ความแม่นยำของเท้าข้างซ้ายนะครับ 3 ก็แล้วก็ฟอร์ม 7 นะฮะจัดว่าฟอร์มดี คราวนี้มาดูสกิลติดตัวของ Pep Guadiola เวอร์ชันนี้ดูนะครับว่ามีสกิลติดตัวอะไรบ้างฮะ สกิลแรกเลยครับ dipping shot นะฮะ การยิงลูกโค้งลงพื้นนะครับ ก่อนหนึ่งโกครับ one touch pass นะฮะ แล้วก็ short pass นะครับ แล้วก็ weighting pass นะฮะ สังเกตว่าจะมีสกิลส่งแบบเต็มไปหมดเลยนะ outside curler การส่งแบบลูกโค้งนะฮะ การส่งสั้นนะครับ โอ้โห สกิลส่งจัดว่ามาเต็มนะ แน่นอนจริงๆนะครับ แล้วก็มี skill กัปตันนะฮะ Fighting Spirit ทั้งหมดมีทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 skill นะฮะ ก็สามารถเพิ่ม skill โดยใช้ item skill อย่างนั้นเองนะครับผม Inspire ของนักเตะมีทั้งส่งสั้นส่งยาวครับบวกครับ พัดๆกันไปเลยนะฮะ แล้วก็ Playing Style นะครับ นานๆจะเจอทีครับ อ่านไม่ค่อยออกนะฮะอันนี้ <laughs> Orchestrator ครับ อารมณ์เนี่ยมันเหมือนแบบผู้ ครองเกมนะฮะพวกขึ้นเกม ผู้ควบคุมบอลนะครับ control บอลในแดนกลางนั่นเองนะฮะ ซึ่งเหมือนตัวจริงฮะ Pep Guadiola นะครับ ตัวจริงก็เป็นแนวแบบคล้ายๆปีโลนั่นเองนะฮะ เป็นแบบplaymaker แนวลึกนะครับ playmaker ในตำแหน่ง DMF นั่นนะครับ จุดเด่นไม่ได้อยู่นี่ครับ คราวนี้มาดูตำแหน่งการเล่นของ Pep Guadiola นะฮะ ก็ DMF นั่นเองนะฮะ ถ้าจับไปเล่นในตำแหน่งของ CMF เหลือ 87 นะครับผม อาจับ RMF นะฮะ 78 โอ้ไม่เหมาะนะครับ ก็ DMF ครับจับไปเล่น AMF 84 เท่านั้นเองนะฮะ จัดว่าน้อยนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ Guardiola ตำแหน่งที่ควรจะเล่นจริงๆก็คือ DMF เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เหมาะกับการเล่น DMF ยืนคู่นะครับ ยืนเดี่ยวไม่เหมาะนะฮะ เพราะว่าจุดเด่นไม่ใช่การแย่งบอลนะ จุดเด่นก็คือเนี่ยครับเป็น ตัวกองกลางตัวรับนะฮะที่มีการออกบอลค่อนข้างดีนะฮะ คราวนี้ไปดูการเล่นของ Pep Guadiola ครับว่าเป็นยังไง ไปลองกัน
Ready to get started, and we cannot wait.
นี่ฮะสำหรับการได้ลองใช้ Guardiola มาประมาณหนึ่งนะครับ ก็รับรู้ได้ฮะว่าจุดเด่นเรื่องการแย่งบอลเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นของ Pep Guadiola นะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับการยืน DMF ตัวเดียวนะฮะ เพราะจะแย่งบอลใครไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะว่าค่าพลังความแข็งแกร่งการเบียดต่ำนะฮะ แต่ข้อดีของ Pep Guadiola นะครับคือการส่งบอลที่ค่อนข้างแม่นยำนะฮะ
Everyone expects
มีการส่งบอลที่ดีมากครับ น้ำหนักการส่งดีนะฮะ ไม่แรงเกินไปนะครับ คือกองหน้าจับบอลได้ง่ายนั่นเองนะครับ การส่งบอลยาวจัดว่าไม่ใช่ข้อจุดเด่นนะฮะ แต่ก็สามารถใช้งานได้นะฮะ การเลี้ยงบอลนะครับ อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะฮะ ไม่ค่อยดีแต่การส่งบอลจัดเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนั่นเองครับ การส่งบอลสั้นส่งทะลุช่องนะฮะ Pep Guadiola ทำได้ดีนะครับในขณะที่ครับ มี skill ยิงแบบ dribbling shot นั่นเองนะฮะ นี่ครับติดเรียบร้อย ก็มี skill ยิง skill เดียวนะฮะ แต่ skill ส่งเนี่ยมี 5-6 skill เลยนะครับ จัดว่า Guardiola นะฮะเป็นกองกลางแดนกลางตำแหน่ง DMF ที่ส่งบอลแม่นมากนะฮะ แล้วก็ ส่งบอลมีประสิทธิภาพครับ กองหน้าเล่นง่ายครับ ส่งบอลยังไงก็เข้าถึงตีนกองหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม เป็นตัวที่ส่งบอลค่อนข้างดีนะ เหมาะกับคนที่ชอบเล่นต่อบอลนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆทำเกมขึ้นมานะครับ ต่อบอลทำชิงกันระหว่างแดนกลางและแดนหน้านั่นเองนะฮะ ก็นี่ครับ เป็นแล้ว Pep Guadiola นะฮะจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยเติมเกมขึ้นมาทำประตูนะครับสำหรับคนที่ชอบ เอา DMF บุกขึ้นมามันๆยิงไกลนะครับ ก็อาจจะไม่ชอบนะฮะเพราะว่า Pep Guadiola จะยืนประคองอย่างเดียวนะฮะจะไม่ค่อยวิ่งเติมนะ ถ้าเราไม่กดแบบ ให้เขาวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นมาเลยนะครับผมประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าการใช้งานนะฮะคล้ายๆเล่นเปียโลนั่นเองครับมาเล่นเปียโลนะฮะแต่ว่า เทคนิคต่างๆ การเลี้ยงบอลอาจจะน้อยกว่าเปียโลครับต้องรอเวอร์ชัน Iconic นะสำหรับ Pep Guadiola นะครับผมเชื่อว่าไอโคนามิต้องจัดให้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งตัว Legend Player เล่นแล้วผมรู้สึกว่าโอเคนะครับค่อนข้างโอเคนะฮะเป็นตัวที่คอยประคองบอลแดนกลางได้ดีนะครับ ช่วยแดนกลางในการขึ้นเกมนะฮะแล้วก็ส่งบอลค่อนข้างแม่นนะครับดูครับน้ำหนักการส่งเนี่ยกองหน้าเล่นง่ายนะจับบอลแล้วแบบไปต่อได้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่โอเคฮะใครได้มาก็ถ้าใครไม่มี DMF แนวแบบ ต่อบอลนะฮะมีแต่ DMF แนวแย่งบอลก็เหมาะกับการใช้งานนั่นเองนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่เหมาะกับการเอาไปยืนตำแหน่งของแผนที่มี DMF ตัวเดียวนะฮะ Guardiola นะครับเหมาะกับการเล่นตำแผนที่มี DMF 2 ตัวนะฮะหรือไม่ก็มี CMF ตัวหนึ่ง DMF ตัวหนึ่งนะครับเหมาะกับการเล่นแผนที่มีกองกลาง 2 ตัวนั่นเองนะฮะไม่เหมาะกับการไปยืนตัวเดียวนะครับ เพราะว่า Guardiola เนี่ยเน้นการต่อบอลสั้นนะฮะต่อบอลมีประสิทธิภาพมากครับแต่ถ้ายืนตัวเดียวเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยดีอย่างนั้นเองนะฮะเพราะว่าการแย่งบอลเขาไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็พอจะใช้งานได้นะฮะแต่ถือว่าไม่ได้ดีมากสำหรับตำแหน่ง DMF นะครับแต่การส่งบอลเนี่ยต้องบอกเลยว่าคมกริบนะครับผม โอ้โหกองหน้ายิงง่ายครับ จับบอลเล่นได้เต้นต่อได้เลยนะฮะก็สำหรับการรีวิว Pep Guadiola ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นรีวิวตำนานคนไหนคนต่อไปก็ เดี๋ยวจะจัดมาให้ครับเรื่อยๆครับช่วงหยุดปีใหม่นี้นะวันว่างๆนะครับวันว่างๆนะครับโอ้ยทุย <laughs> โอเคฮะถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับแล้วกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะไม่เสียตังค์สักบาทนะฮะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
It's just one of those days where you don't wanna wake up. Everything is fucked, everybody's done. You don't really know why, but you ain't justified. No human contact. If you interact, your life is on contract. Your best bet is to stay away, motherfucker. It's just one of those days.